คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งการเพิ่มพลังนั่นก็คือการเพิ่มพลังกายด้วยอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้นี่เอง เป็นช่วงเวลาที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ชอบจริงหรือเปล่าคุณชอบไปได้อีกรอบหนึ่งเออดีดี
อุ้ยอุ้ยขอบคุณสวัสดีครับพี่จี๊ดเชิญครับ อาหารการกินฟูมาก
จริงๆอ่ะมีมากกว่านี้นะเรามีเกือบสองร้อยเมนู
ที่นี่นะ
ใช่
วันนี้เมนูมีอะไรบ้างครับพี่
เอาหน้าสุดเลยละกันมามาทั้งกระจาดก็มีน้ำพริกกะปิ
ฮะ เออ เออ
น้ำพริกปลาทูย่างแล้วก็หลนเต้าเจี้ยว
อ่า อืม
ตรงนี้จะเป็นปลาทูคลุกฝุ่นแล้วก็ใส่น้ำยำรสชาติไม่จัดจ้านมากนะคะทานดีมากเลยค่ะ
อ่า ฮะ อ่า
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
อืม
กุ้งทอดซอสมะขามแล้วนอกจากนั้นตรงนั้นก็จะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะแล้วก็หมึกทอดพริกเกลือ
อืม อืม ครับ อืม
ยำส้มโอกุ้งแม่น้ำ
อืม
ค่ะ
ขออนุญาตลุยเลยนะพี่นะ สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือมันเป็นเมนูแบบพื้นบ้าน
จริงๆเราไปจังหวัดไหนเนี่ยเราก็อยากจะกินอาหารเขาถูกต้องไหมเนาะเราก็พยายามเอา
อืม อืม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 
local ของที่หาได้ในจังหวัดนี้เรามีอะไรดีเราก็เอามานำเสนอ
อืมอืม อืม
อยากจะเชิญทุกท่านนะคะเพียงหนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพมาเพิ่มพลังชีวิตท่ามกลางธรรมชาติรับรองว่าทุกคนจะมีความสุขกลางใจแน่นอนค่ะ
นี่